ดูเหมือนงานวัดยังไงไม่รู้นะ
มาสวัสดีสวัสดีครับพบกับวาไรตี้
ซน
แซ่บซ่าใน
ปากว่ามือถึง
มาถึงต้องมองหน้าก่อนเลยนะแกมองหน้าเจ๊เอาทำไม
แกไม่ได้พูดผมพูดเจ้แหละ
แก มองหน้าเจ๊แก
ผมเปล่า
ตาย
เอามาสั่งช่วยมาหยุดเหตุการณ์ให้เราหน่อยเอามาสั่ง เอามาสั่งเอามาสั่งเอามาสั่งเฮ้ย เฮ้ยเลยไปไหนเอามาสั่ง
เอาตามตรงก็ไม่อยากอยู่ร่วมซีนด้วย
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวคนจะหาว่าบ้าไปด้วยกัน
แขกรับเชิญเรามาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ป๊อปปองกู
ไอ้ ไอ้ซุปเปอร์โต
โอ้โหมันหมายถึงอะไรเหรอ
แต่งหน้าทำไม
ก็ทุกคนมี prop อ่ะ
แขกรับเชิญของเรามี prop ใช่ไหม
มีสิครับต้องมีหมวก
จะมีกิ๊บติดผมอันเล็กๆอันหนึ่ง
ไหนฮะ เดี๋ยวโอ้โหกระซิบกัน
นี่รายการอะไร
ปากว่ามือถึงปากว่ามือถึงครับ
นี่เรามาทำอะไรกันครับเนี่ย
ก็ถ้า
วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับป๊อปไง แต่ว่าสถานที่แห่งนี้คือนิฮอนมาจินั่นเอง
ห้องมาจิ
วันนี้ไงวันว่างของป๊อปเลยพาป๊อปมาเที่ยวปกติเธอทำอะไรบ้างวันว่าง
ว่างก็ทำอะไรที่มันมีประโยชน์อย่างเช่นนอน
ที่ไม่เหมือนวันนี้ใช่ไหม
กิน วันนี้เลยจะมาลองดูว่าที่ปากว่ามือถึงนี่ก็บอกว่าเป็นรายการที่มีงบในการกินสูงเนี่ย เราจะพาเรามากินอะไร
คอฉันลึกไปไหมวันนี้
จะว่า
เห็นแล้วเกิดอารมณ์เลย
อารมณ์อะไรฮะ
หงุดหงิดเนี่ย
ไปเราไปกินดีกว่าเรื่องกินเรื่องใหญ่นะพวกเราเนาะ
ไปเลย
ช่วงหอมปากหอมคอ สนับสนุนโดยเนียนเลยคอลลาเจนคอฟฟี่มีคอลลาเจนและวิตามินซีจากเนเจอร์กิฟต์
เชิญพี่ป๊อปทางนี้เลยไหมคะ
โอ้โห
ด้านนี้เลยค่ะ
นี่เราก็เดินอย่างนี้แหละฮะเมื่อกี้
ไม่นี่จะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยเราก็พาป๊อปแล้วก็พวกเราเองเนี่ยมาทานอาหารญี่ปุ่นนะ
ใช่
ป๊อป
อยากให้เห็นมุมข้างหลังจริงๆ
ทำไม
ถ้าไม่เห็นว่าเป็นพี่นี่คงถีบกันไปแล้ว
เรียกพี่ครับพี่ป๊อปครับ
เอียงไปเอียงมาโยกย้าย
บิยองเซ่จะบิยองเซ่
เราจัดโชว์นี้ให้ป๊อปเลยนะ
โอ้โหนี่
และตอนนี้มาถึงร้านนานปูแล้ว
ร้านอะไรนะ
นานปูเข้าไปเลยดีกว่า
ไปพี่ป๊อปครับเชิญเลยครับ
เชื่ออาโต
เราจัดที่นั่งสบายที่สุดให้กับป๊อปเลยนะครับ
ใช่ครับ
โอ้โหสบายยังไงครับ
อันนี้ขาด2 เซนเท่านั้นเนี่ย ขาดอีก2 เซน
ถึงโต๊ะถึงขอบโต๊ะแล้ว
ถึงขอบโต๊ะแล้ว
เราเรียกว่าเป็นการจัดเก้าอี้เด็กให้ป๊อปนั่งนั่นเอง
โอ้โห
มาแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โนบุซัง
นี่คือเชฟโนบุ
เชฟโนบุเดี๋ยววิธีการเชฟโนบุจะเสิร์ฟใช่ไหมนี่คือการเสิร์ฟใช่ไหม
นิดหนึ่ง
โดโรนากิมุตะ บุตะ
หมูใช่ไหม
โดโรนี่คือโดเรมอน
ไม่ใช่ ขอบคุณนะครับ
Thank you อาริกาโต
นี่ไงจะได้กินน้ำลายโนบุเราเนี่ย ครับ
ก่อนกินน้ำเมาส์หน่อยสิ
น่ากินมากเลย
ป๊อปเธอมีฉายาใช่ไหมตอนเด็ก
มี
ฉายาเธอว่าไง
ครับ
อาจารย์นี่จะชอบเรียก คือผมนี่เป็นคนที่เวลาเรียนเนี่ยผมจะหลับในห้องเรียนตลอด และอาจารย์ก็จะเอ็นดูอาจารย์ก็ ไอเด็กคนนี้มันมาเรียนทีไรมันก็หลับตลอดเลยเว้ย
โทษจะทำให้พี่ป๊อปกินโทษต่อเลยครับต่อเลยพี่ป๊อป
อาจารย์ก็จะเรียกแบบประมาณไอ้ยักษ์
ไอ้ยักษ์
อันนี้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรียกว่าฉายาเดียวใช่ไหม มีอะไรอีกพี่ป๊อป
มีลูกวัว
ลูกวัวเลยฮะ
เล็กไปป้าป๊อป
สมัยนั้นน่ะอาจารย์บอกว่าเอ้ยไม่ใช่อาจารย์ผมเองเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยชอบสระผม ไปเรียนเนี่ย หัวนี่มันเลื่อมไปเลย
ก็คือเก็บไว้หมักไว้
แล้วผมยาวนั้นผมยาวถึงบ่า
เฮ้ย
แล้วไม่สระผม อาจารย์บอกว่าเหมือนลูกวัวเพิ่งคลอด
หัวมันดูเปียก
ผมจะติดหน้าหน่อย
หัวมันดูมัน
หรือว่ากลิ่นเหมือนลูกวัวเพิ่งคลอด
อาจารย์ไปทำคลอดวัวตั้งแต่เมื่อไหร่แต่นี่ก็คือฉายาแสดงว่าอาจารย์รักไง
อาจารย์รักอะไรไปแกล้งอาจารย์ไงเคยเอาชื่อพี่เบิร์ดเนี่ยไปแกล้งหลอกอาจารย์สอนภาษาญี่ปุ่นด้วยมันคือเรื่องอะไรอะ
อาจารย์ถามเราอาจารย์ถาม ปองกุ้ง
อะไรนะ
ปองกุ้ง
ปองกุ้งปองกุ้ง
เขาชื่อปองกูลอาจารย์จะเรียกปองกุ้งปองกุ้ง ชื่อกุ้งชื่ออารัง ใช่แล้วอาจารย์สอนพม่าแล้ว
ชื่ออะไร
ผมก็ วราชิวะ ธงชัยแม็กอินไตเดส
พี่เบิร์ดไปเลยอย่างเงี้ย
แล้วก็อาจารย์ก็งงด้วยเวลาถึงเวลาจะสอบมีครั้งหนึ่งจะไปสอบอาจารย์ก็เดินมาถึง สบายดีไหมไหนแนะนำตัวสิแล้วก็วาดาชิวะบองกุลเดสกะ
นี่ชื่อจริง
แปลว่า สวัสดีครับผมชื่อปองกูลใช่ไหมครับ
อาจารย์บอกถามตัวเอง
อาจารย์บอกปองกูล drop this
ไป drop
ไป drop คือ
ทำไมอ่ะ
ไม่น่ารอด
ป๊อปเป็นคนชอบทานอย่างเงี้ยแสดงว่าเป็นคนชอบทำอาหารด้วยป่ะ
เป็นคนมีพรสวรรค์ทั้งเรื่องทางการทำอาหาร
ฮะ
ผมบอกได้เลยว่าผมเนี่ยกับเชฟเอียนเนี่ย
เอียนเดี๋ยวเชฟเอียนที่ไหน
เชฟเอียนเป็นเชฟ
ประจำ
ของเมืองไทย
ครับผม
ฝีมือ
ระดับมิชลิน
ระดับมิชลิน
ครับผม
เฮ้ย
ผมเป็นคนมีพรสวรรค์ในด้านการทำอาหาร
ไอ้ยา
ต่ำมาก
เดี๋ยวถ้าคุยขนาดนี้มันต้องดีแล้วดีป๊อปคือปกติไม่ทำเหรอ
ทำกินเองอะทำได้
เดี๋ยววันนี้จัดให้พร้อมเลยแต่ตอนนี้ให้ป๊อป หนังท้องตึงอิ่มนิดนึง
ที่ไปก่อนใช่ไหม
แล้วเดี๋ยวเราไปมีเชฟจากประเทศญี่ปุ่นนะคะมาเชิญมาเพื่อป๊อปเลยนะคะ สอนทำซูชิ
อ๋อ
อร่อยกับพิซซ่าญี่ปุ่นร้านนันปูที่มีสาขาเดียวในประเทศไทยไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่ช่วงหน้าจ้า